เหตุการณ์นี้ที่พระนครศรีอยุธยาชาวบ้านเขาร้องมาในหมู่บ้านเหมือนกัน บอกว่ามันมี2คนผัวเมียเป็นคนเร่ร่อนแต่ว่ามีอาชีพนะเก็บของเก่าขาย แล้วเขากังวลเพราะว่าส่งเสียงดังทุกคืนก่อกองไฟแล้วไอ้ของที่เก็บมาเนี่ยพอมันก่อกองไฟแล้วเนี่ยมันก็จะสร้างความวุ่นวายบางวันด่ากันเสียงดังนี่เป็นคลิปที่ชาวบ้านถ่ายได้แล้วมันอยู่ใกล้ชุมชนมันเป็นหมู่บ้านจุดไฟแบบนี้แล้วของที่เก็บมาขยะอะไรเต็มไปหมดถ้ามันลุกลามขึ้นมาไฟไหม้หมู่บ้านแน่นอนมีคนถ่ายคลิปไว้ได้อีกเขาบอกว่า2คนผัวเมียทะเลาะกันตบตีกันเป็นประจำ
กูถาม ตอน เหรอ กูถาม โกหกว่า เอา
เนี่ยครับชาวบ้านก็กังวลว่าถ้าวันหนึ่งวันใดมันเกิดไฟไหม้ขึ้นมาก็มีคนเข้าไปเตือนนะเขาบอกว่าพอเข้าไปเตือนแล้วเฮ้ยอย่าจุดไฟแบบนี้ดิถ้าไฟมันลุกลามขึ้นมาไฟจะไหม้กันหมดเขาเหมือนถือมีดออกมาขู่คนในชุมชนด้วยคุณผู้ชมแล้วบางวันก็ถอดเสื้ออโนชาเนี่ยคือผู้ชายนะถอดเสื้อเดินไปเดินมากลับเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยชาวบ้านในพื้นที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็เลยนำคลิปมาร้องจนกระทั่งผู้สื่อข่าวในจังหวัดเนี่ยประสานตำรวจสภ.บางปะอินให้เข้าไปตรวจสอบในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับก็ไปเจอทั้งสองคนแต่ว่าตอนไปเจอเนี่ยฝ่ายหญิงกับฝ่ายชายก็ไม่ค่อยดูไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่ผู้หญิงบอกว่าโดนตบตีตลอดเวลาเลยฝ่ายชายเองก็บอกปฏิเสธไม่ยอมรับไม่อยากจะเลิกฝ่ายหญิงเนี่ยคุณวันเพ็ญร้องไห้บอกว่าทะเลาะกันเกือบทุกวันเพราะว่าฝ่ายชายติดยากินเหล้าเมาหาเรื่องด่าตลอดตีแบบไม่มีเหตุผล ดูตามเนื้อตามตัวตามแขนตามขานี่ช้ำไปหมดเขาบอกว่าด้วยความสงสารฝ่ายชายก็เลยยอมอยู่แบบนี้แต่ว่าหลังจากนี้ขอแยกทางมันมีช่วงหนึ่งที่ตำรวจเข้าไปนักข่าวเข้าไปยืนเถียงกันต่อหน้าตำรวจเลยสองคนผัวเมียนี้
อยู่ไปก็เจ็บตัวเหมือนเดิม
ไม่คือว่า
ก็จริงๆก็อยากเลิกไงไม่อยากเอา
เรื่องอะไรเนี่ย ตาย
พ่อเมียเธอก็มาหาเธอเธอก็ไม่สนใจ
ไม่เกี่ยวฉันไม่ได้ผิดอะไร
ไม่รู้ล่ะแต่ฉันไม่เอาแล้วฉันบอกฉันจะอยู่
อย่าฉันรวบรวมหมดเลย
ไม่เอาฉันไม่เอา ก็นี่แหละเป็นอย่างนี้พี่บอกเราไม่เอามันก็อย่างนี้แหละ
ก็เธอเป็นอย่างนี้แหละ
ก็บอกไม่เอาไง
โหใช้หมดแล้วเสร็จเนาะ
น่ะใช้อะไรพูดมั่วไปอีกแล้วโอ้โหพูด
ก็จะรับผิดชอบนี่เธอเท่าไหร่แล้วเจี๊ยบเธอไม่พูดมั่ง
เครื่องมัน ใช้เนี่ยแล้วเธออยู่กับฉันไหมก็ฉันไม่เอาไง
อย่าพูดเลย
โอ้ยแล้วเถียงกันแบบนี้นี่ต่อหน้าเจ้าหน้าที่เลยนะ
ใช่ผู้หญิงบอกว่าจะเลิกแต่แล้
ครับ
อ๋อ
วจะเลิกได้ไหมเดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงเพราะเขาก็อยู่ด้วยกันมานานเหมือนกันเมื่อวานนี้ทางเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์แยกตัวฝ่ายหญิงออกไปก่อนนะคะเพราะกลัวว่าอยู่ด้วยกันน่ะไม่ใช่ว่าเจ็บกันสองคนนะชาวบ้านละแวกนั้นจะเดือดร้อนไปด้วยคุณผู้ชมคะผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปดู
ครับ อืม
พบว่าสภาพตอนเช้าวันนี้เพิงพักเนี่ยยังเหมือนเมื่อวานเลยไม่ได้มีการทำความสะอาดยังมีเศษข้าวของเตาจุดไฟผ้าห่มเสื้อผ้าเครื่องนอนเหมือนของใช้ประจำวันกับของที่เก็บมาแล้วเตรียมเหมือนแยกของเก่าขายทุกอย่างกองรวมกันหมดเลยค่ะฝ่ายชายคุณอโนชาบอกว่าไม่ได้ทะเลาะอะไรรุนแรงเลยมีปากเสียงนิดหน่อยตามภาษาคนอยู่กินกันแล้วรอยช้ำที่ตัวพี่ผู้หญิงมาจากไหน คืองานพวกผมอ่ะพอเก็บของเก่ามาขายใช่ไหมมันจะมีพวกสายไฟบางทีแกนั่งขัดสมาธิทั้งวันแล้วแกลอกสายไฟไอ้แผลรอยช้ำที่เกิดขึ้นน่ะแกนั่งขัดสมาธิไงมันกดทับทั้งวันแบบนั้น
อ้าวเหรอ
นั่งยังไงช้ำได้ขนาดนี้
อ๋อ
ผมไม่ได้ทำมันเกิดจากรอยนั่งกดทับส่วนตอนนั้นที่เห็นว่ามีมีดอยู่ในมือนะตอนที่เขาเข้ามาตรวจเมื่อวานก็ทำงานอ่ะมันต้องแกะของออกจากกระสอบ
ครับ
มันเป็นมีดที่เอาไว้สอยเชือกกระสอบแค่นั้นเองตอนนี้น่ะอยากให้เขากลับมาใช้ชีวิตร่วมกันกับเรานะจะได้วางแผนช่วยกันขายของแต่ไม่รู้ว่าเขาจะอยากกลับมาอยู่ด้วยเหมือนเดิมหรือเปล่าเพราะพม.บอกว่าให้แยกกันอยู่ก่อน
ไม่ถึงขนาดนั้น แต่คือว่าที่เขาว่าเห็นเอามีดเอาอะไรก็คือว่าเป็นการปะทะวาจากันเฉยแต่คือว่าไม่มีการข่มขู่นะผมไม่ได้ข่มขู่นะเพราะว่า ผมรู้ว่าเขาเป็นผู้หญิงไง แต่ว่าเสียงมันอาจจะดังไปเขาทำนองว่าถือมีดอะไรประมาณเนี้ยแต่ผมถือมีดอะเพื่อที่จะ ตัดเชือก แล้วก็ผูกกับกระสอบเพราะว่าเวลามัดของมันต้องเอากระสอบอะขึ้นรถอย่างเงี้ยแล้วก็เข็น แล้วจังหวะถือเนี่ยเขาน่าจะคิดว่าผมมาถือมีดไปข่มขู่เขาต้องคุยกันอีกทีนึงว่า ทางนั้นเขาบอกว่าจะ ไปขายของอะไรของเขาเนี่ย ผมคุยกันไว้แล้วไง
ฝ่ายชายบอกว่าไม่อยากเลิกจริงๆก็อยากมาใช้ชีวิตช่วยกันทำมาหากินเหมือนเดิมแต่ชาวบ้านบอกว่าโอ้ยพี่จะอยู่กันยังไงพี่ตีกันมาแบบนี้นานแล้วนะชาวบ้านเคยถ่ายคลิปเก็บเอาไว้ด้วยค่ะเป็นคลิปช่วงที่ทั้งคู่มีปากเสียงทะเลาะกันและได้ยินเสียงเลยด่ากันด้วยคำหยาบสนั่นเลยค่ะ
อะไร อย่ามาคุย หรือต่อให้มา อยากได้อะไร อยากได้งานเอาสองมากูต่อให้มึงยังมา จะสืบอะไร อยู่แค่หน้าบ่อนก็ต้องเห็นแก้มมองไม่เห็นก็ ฮะ
คนด่ากันแบบนี้เอาจริงๆก็หนวกหูเหมือนกันนะคะ
อืม
กลางคืนบางทีจุดไฟทิ้งไว้แล้วเดินออกไปไหนกันก็ไม่รู้ชาวบ้านกลัวจะไฟไหม้อะ
มาก่อไฟทิ้งไว้แล้วตัวไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย นี่นะคะ มาก่อไฟทิ้งไว้แล้วตัวไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ชาวบ้านบอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูหน่อยลักษณะเพิงพักที่เขาอยู่มันเป็นเหมือนแบบมันก็ไม่ได้มีบ้านเลขท่งเลขที่อะไรอ่ะเหมือนเป็นเพิงพักร้างอะค่ะอยากให้มาตรวจดูที่ตรงนี้เป็นที่ของใครการปลูกสิ่งปลูกสร้างตรงนี้อยู่ได้ไหมอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากให้เจ้าหน้าที่จัดการอย่างเด็ดขาดเพราะว่าคือเคยมีคนแจ้งตำร
นี่นะคะมาก่อไฟทิ้งไว้แล้วตัวไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ครับ
วจมาจับตัวไปแป๊บนึงปล่อยตัวออกมาก็กลับมาอยู่ที่เดิมทำพฤติกรรมเหมือนเดิมบางครั้งมีเพื่อนมามั่วสุมด้วยอีกต่างหากเขากลัวว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ขึ้นมาค่ะจากการแบบทะเลาะกันโมโหหรือจุดไฟทิ้งไว้แล้วเดินออกไปที่อื่นหรือต่อให้ไม่จุดไฟก็เถอะตรงนั้นมันมีหอพักกับมีหมู่บ้านทะเลาะกันโหวกเวกแบบนี้มันเป็นการรบกวนการอยู่อาศัย
อ๋อ อืม
ชาวบ้านบอกว่าถ้าจะจัดการเอาให้เด็ดขาดไปเลยไม่ใช่ทะเลาะกันทีก็มาตรวจทีทะเลาะทีก็มาตรวจที
อ๋อแต่ตอนนี้แยกกันอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อก็ดูดิ
พมเอาไปอยู่เอาผู้หญิงไปแต่ไม่รู้ว่าถ้าปล่อยผู้หญิงออกมาจะกลับมาคืนดีกันไหมนะ
อ๋อใช่
คืนดีกันก็อยู่กันดีๆอย่าไปทะเลาะเสียงดังเพราะข้างหลังข้างหน้าข้างซ้ายข้างขวานี่เป็นหอพักเต็มไปหมดเลย
อืม
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะคะ